สละโสดอีกราย ดาราหนุ่มเซอร์ไพรส์ขอแฟนแต่งงานกลางโรงหนัง ขอแสดงความยินดีกับว่าที่บ่าวสาวคู่ใหม่ อย่างพิธีกรสุดฮอตแบมปีติภัทรทำเซอร์ไพรส์นักแสดงสาวกวางช้องมาศแฟนที่คบหาดูใจมานานกว่า 8 ปี โดยคุกเข่าขอแต่งงานในโรงภาพยนตร์ บรรยากาศเรียบง่ายทั้งซึ้งและโรแมนติก ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับแบมปีติภัทรเป็นหนุ่มหล่อที่ขึ้นชื่อว่าเป๊ะทุกระเบียบนิ้วที่ถือเป็นต้นแบบความสำเร็จของใครหลายๆคน แต่กว่าจะมีวันนี้ได้นั้นต้องใช้ความสามารถเข้าแลกอย่างสุดตัว เพราะเชื่อว่าไม่มีอะไรได้มาเพราะโชคช่วย แบมจบระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนนานาชาติเอกมัย และปริญญาตรีจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี ภาคอินเตอร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย MBA เอกไฟแนนซ์ สมัยเรียนอยู่ปี 2 แบมปีติภัทรได้ร่วมงานกับ Travel Channel Thailand รายการท่องเที่ยวที่ต้องเป็นพิธีกรพาตลอนทัวร์ไปทุกที่จนทำให้เด็กที่ติดอ่างอย่างแบมมีทักษะการพูดที่ดีขึ้นมาได้ เป็นบันไดก้าวแรกในวงการบันเทิงและรับงานพิธีกรอย่างรายการ Top Chef Thailand ช่องวัน 31 นอกจากนี้ยังมีรายการ One Party Variety Game Show บันเทิงท่องเที่ยว และสวัสดีสเตชัน